เออมาไป ประตูเปิดเข้าไปเลยเว้ยเออ
ไปน่ากลัวไป
อุ้ยดูดิดูดิโคตรน่ากลัวเลย
ไป เอามีดมีดมีดจะไป
อุ้ย
ไปว้าย
<laughs>
ว้าย
เฮ้ยเอาไอ้โก้โก้เดินต่อหลังเดินต่อหลังแล้วไปไปดิ
ว้าย เอามาเอามาเอามา
เอาไปเอาไปเอาไป
อะไรอะ
<laughs> ก็ไปทำอะไร
อะไรฮะ เอาว่าเดี๋ยวมันทุกมาทางนี้เดี๋ยว
ไม่มันประตูมันเปิดด้านหน้าเลยตัวเนี้ยมันดักหลอกแน่ๆตัวเนี้ยตัวเนี้ยเห็นป่ะเออ
ไปแล้วไป
นี่นี่ตัวนี้มันออกมาแน่เลยเนี่ยเห็นป่ะเออเนี่ยอะไร ช่วยพวกเราด้วยเหรอ แป๊บแป๊บแป๊บไม่มีอะไรหรอก โอ้โอ้โอ้ได้แค่นี้เขียว
มีลูกซองไหมเป่าหัวไหม
เอาไม่มีว่ะ
เนี่ยเตียงว่างนอนคนเดียวคนหนึ่ง เฮ้ยคุณน้ำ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  อะไรเนี่ย
คนวิกลจริตไง
ที่ก็มาจับเข้าสู่ประตู นี่ประตูเปิดได้
<laughs> ดูหน้ามันดูหน้ามันดูหน้ามันไปดูหน้ามันไป
เอามาเรียกมาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูดู
ไม่ดีไม่ดี น่ากลัวที่หาย อ้าว
หน้าแบบน่ากลัวไม่ได้แบบน่ากลัวนะแบบ
ฮะ
โอ้
คือกูไม่เห็นเลยใช่ไหมกูเดินนะเดินทางทางไม่เห็นนะ
เออ จบแล้วบ้านผีสิง
ฮะ
โอ้โมเดลเดิมๆอ่ะ
นี่มีมียาเพดานมาเหรอ
เออ เอาเข้าไป นั่นไงว่าแล้วต้องโผล่ไปจากด้านบน
อ๋อ กูไม่เห็นเลยไงกูเดินมาถามทาง
เนี่ยกล่องหลังกล่องเนี่ยหลังกล่องเนี่ยเชื่อดิ
ตรงนี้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  เฮ้ยเอาไม่มีอ่ะไม่มีมี
โอ้ไม่มีว่ะเพื่อ
เฮ้ยอ้าว
<laughs> ไหนเอาใหม่ดิ
อ้าวไง ฮ่า
<laughs> เล่นแล้วเครียด โอ้ว้าว
ว้าวเฮ้ย นี่ไงอยากเรียนหมอใช่ไหมมันดูนี่เลยเดี๋ยวจะไปซี่โครงกันระเบิดเดียว
ว้าว เออ ทำไมซี่โครงเราเป็นแบบนี้วะ
ไปไปไป
เออไปไปไปจบจบอะ
เออ เอาอะไรเอา
เอาเอาอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
เอาใหม่ดิเอาใหม่เอาใหม่ มามามา เอาใหม่ มาเดียว
<laughs> เหนื่อยไหมเนี่ย เข้าป่าวะ เนี่ยมาหลังบ้านแล้วดีกว่าวัด
มาทางไหนมาทางไหน เอามาทางไหนวะ
นี่ตอนนี้ไง
อ๋อนี่น่าอย่างนี้ แปลก
นี่ตรงนี้หน้าต่างนี้แน่เลยไม่เอาจบแล้ว What
นั่นน่ะ
จบแล้วโอ้ไปไปไป เป็นเกมโง่จริง